สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่อิตาลีนะครับ มิลานหรือมิลานโนนั่นเอง ถ้าพูดถึงอิตาลีเรานึกถึงอะไร นึกถึงพวกกรุงโรม หรือว่าสนามฟุตบอล สถานที่โบสถ์อะไรพวกนี้ใช่ไหม แต่วันนี้เราจะพาไปเที่ยวที่ธรรมชาติทางตอนเหนือของอิตาลีนั่นก็คือเทือกเขา Dolomite นะครับ เป็นส่วนหนึ่งของเทือกเขาแอลป์นะครับ พรุ่งนี้เนี่ยเราจะพาไปเที่ยวเทือกเขา Dolomite แต่ตอนนี้เราอยู่ในเมืองมิลาน ก็คือเดี๋ยวเราจะแวะเที่ยวแถวๆนี้ก่อนนะครับ ให้ดูความสวยงามของเมืองมิลานก่อนนะครับ อยู่ที่ใจกลางเมืองเลย แล้วข้างหน้าเราก็คือมหาวิหาร duomo นะครับ เห็นเขาบอกว่าเป็นมหาวิหารใหญ่อันดับ1ใน 5 ของโลกด้วยซ้ำเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลย มหาวิหาร duomo นะครับ ใหญ่ มากๆเลย ตรงนี้ไม่รู้ว่าจะใช่ด้านหน้าหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราจะไปเดินรอบๆ แล้วก็ไปดูอีกด้านหนึ่ง มันสามารถขึ้นข้างบนได้ แล้วก็ตรงยอดจะมีการบูรณะ หรือว่าซ่อมแซมอยู่ เดี๋ยวเราจะถ่ายมหาวิหาร duomo รอบๆนี้เลย ถึงมาที่นี่นะ ต้องระวังเลยนะเนี่ย พวกเรื่องมิจฉาชีพ ที่อิตาลีนี้ก็ขึ้นชื่อเหมือนกันนะ เวลาเรามาเราก็ควรจะระวังตัวนิดนึง กระเป๋าหรือว่าอะไรพวกนี้เราต้องระวังให้ดีอ่ะ เดินเป็นกลุ่มๆกันไว้ โอ้ตอนนี้นะเราเดินมาถึงหน้าวิหาร duomo แล้วนะครับ ข้างหน้าสวย แต่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าตรงนี้จะให้สวยนะ เราต้องมาถ่ายตอนกลางคืนตอนมันค่ำๆแล้วเขาจะเปิดไฟ ตรงนี้จะสวยมากๆเลย แต่ตอนนี้เราถ่ายคร่าวๆไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเรามาถ่ายกันตอนมืดอีกทีหนึ่งมีรูปปั้นมีอะไร แต่ตอนนี้มันออกจะย้อนแสงนิดนึง เห็นไหมครับ แล้วดูข้างหน้ามหาวิหารนะ โอ้โห สวยจริง สวยจริง ไป เดี๋ยวเรามาถ่ายอีกทีหนึ่งตอนมืดๆนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ไปหาอะไรกินแถวๆนี้ก่อน เจอกันอีกทีแสงตอนมืดจะสวยงามขนาดไหน รอดูครับ และนี่ก็คือวิหาร duomo นะครับ ตอน 3 ทุ่มครึ่ง ฟ้ายังแบบสดใสอยู่เลยอะระหว่างที่เราไปกินข้าวเราก็ได้หมวกมาใบหนึ่งเห็นไหม ของอิตาลีของมิลาน วิหาร duomo นะครับ ตอนกลางคืน เขาก็เปิดไฟส่องไปแบบก็สวยอีกแบบหนึ่งนะถ้าท้องฟ้ามืดๆกว่านี้ก็น่าจะสวยมากๆเลยครับ แต่เราก็คงดูแค่ประมาณนี้แหละครับ ตอนนี้ 3 ทุ่มครึ่งแล้ว เดี๋ยวเราต้องเดินทางไป พักอีกที่หนึ่งนะครับ ก่อนที่พรุ่งนี้เราจะเดินทางไปที่เทือกเขา Dolomite นะครับ ก็เป็นหน้าวิหารนะครับ แล้วก็บรรยากาศรอบๆ ก็จะเป็นตึกนะครับ แล้วก็เป็นร้านค้าพวกของแบรนด์เนมนะครับ เป็นห้าง แล้วก็จะมีของแบรนด์เนม ตรงนี้ก็จะเป็นโซนซอยที่เขาขายของกินกันนะฮะ เห็นไหมครับ รอบๆ ตรงนี้ก็จะเป็นอนุสาวรีย์ของใครไม่รู้นะครับ รอบๆก็จะประมาณนี้นะฮะ สวยงามครับ เมือง มิลานประติมากรรมเขาสวย แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเดินทางไปที่ Dolomite กัน แล้วก็อาจจะมีวิหารอีกสักที่สองที่เนี่ยแหละครับ เดี๋ยวเราอาจจะต้องแวะถ่ายรูปกันระหว่างทางด้วยค่ำคืนนี้ก็เท่านี้ อีกอย่างหนึ่งนะ คือสาวที่ มิลานเนี่ย สวยมาก <laughs> สวยจริงสวยจริงๆของเขาคือแบบหน้าตาดีแล้วก็หุ่นดีกันมากๆเลยหาคนอ้วนแทบไม่มีเลยที่นี่โอเคครับไปครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวันของการเดินทางนะครับวันนี้เราจะใช้เวลาเดินทางจากอิตาลีนะครับทั้งวันเลยทั้งวันเพื่อที่จะไป Dolomite นะครับวันนี้เราจะเดินทางไปที่เมืองออทิเซ่นะครับเมืองออทิเซ่เป็นศูนย์กลางของเมือง Dolomite นะครับโอเคครับลุยครับ ไป รถเราพร้อมแล้ว นี้เราก็ถึงที่พักแล้วนะครับอันนี้ก็คือที่พักเรา นี่ครับสลังโฮเทลอะไรสักอย่างนี่แหละพรุ่งนี้เราจะขึ้นยอดเขา Seceda นะครับเราจะขึ้นกระเช้าขึ้นไปที่นั่นยอดเขานี้ก็ความสูงอยู่ที่ประมาณ 2,000 กว่านะครับความสูงไม่เยอะมากพอๆกับดอยอินทนนท์บ้านเราเนี่ยแหละฝนตกแล้วเดี๋ยวเราเข้าในร่มดีกว่าเดี๋ยวจะไม่สบายไปก่อนนี่จะเที่ยวไม่สนุกเอากิจกรรมหลักๆก็จะเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปไปยอดเขา Seceda กันครับ ก็สวัสดีครับกับเช้าสดใสอีกวันหนึ่งนะครับวันนี้เราจะไปขึ้นยอดเขา Seceda กันนะครับที่ Dolomite เดี๋ยวเราก็ต้องนั่งรถจากที่นี่ไปสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะฮะก่อนที่เราจะไปขึ้นกระเช้าและขึ้นยอด Seceda นะครับวันนี้โปรแกรมคือเราจะไปเดินเที่ยวข้างบนยอดเขา Seceda ระยะทางที่เดินอาจจะประมาณสัก2กิโลประมาณนี้นะครับเห็นเขาว่าข้างบนนั้นน่ะจะมีจุดชมวิวเป็นเทือกเขาสวยมากๆเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับตอนนี้เราก็พร้อมครับกับบรรยากาศด้านหลังภูเขา ที่แบบ ภูเขาที่แบบเป็นทุ่งหญ้าสวยๆ วันนี้เรา ไปกันครับไปกันเลยดีกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาสดชื่นมากอากาศโคตรดีประมาณ10กว่าองศาดีมากๆเลยขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีฝนไม่ตก ไปครับ นี่เราก็ถึงที่ Seceda แล้วนะครับตรงนี้เราจะขึ้นกระเช้าขึ้นไปข้างบนนะครับมีทั้งขึ้นกระเช้ามีทั้งจักรยานให้เช่าแล้วก็ปั่นขึ้นไปนะฮะไปครับเดี๋ยวเราไปขึ้นกระเช้ากันดีกว่า นี่ก็เป็นกระเช้าที่เราจะขึ้นข้างบน Seceda นะครับหนึ่งกระเช้านั่งได้6คนนะพร้อมเลย อันนี้ถึงด่านแรกขึ้นทั้งหมด2ครั้ง ถ้าขึ้นไปยอด Seceda เราต้องขึ้นกระเช้าทั้งหมด2ครั้งนะครับเราลงจากอันนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปขึ้นอันใหม่อันนี้จะเป็นกระเช้าใหญ่แล้วก็ชันขึ้นดิ่งๆเลย อันนี้เป็นกระเช้าใหญ่นี่เป็นกระเช้าใหญ่ <laughs> มาแค่ครึ่งทางเมมจะเต็มอยู่แล้ว <laughs> ไปแล้วครับ กระเช้ายืนอันใหญ่อ๋อมีกระเช้าแค่2อันวิ่งสลับกันเดี๋ยวรออันนี้ลงมาแล้วก็ ขึ้นเราก็ขึ้นอันนู้นอันที่มันสลับลงมาอันนี้ขึ้นไปนู้นสลับลงมาไปครับไปยอดกันดีกว่า ตาเราแล้วตาเราขึ้นกระเช้าแล้ว เราไปดูข้างนอกกันดีกว่า ออกจากกระเช้าแล้ว โอ้ นี่ โอ้ย โคตรสวย นี่คือ เทือกเขา Dolomite ของจริงนะครับอันนี้ โอ้มันสวยมันสวยจริงข้างบนนี้อากาศเย็นนะฮะ ก็คือ ชื่อ Dolomite ก็คือชื่อของหินนะครับหินภูเขาไฟถ่านหินแล้วก็หิน Dolomite นะครับเขาก็เลยเอามาตั้งเป็นพื้นที่แถบนี้นะครับว่าเทือกเขา Dolomite นั่นเองข้างบนนี้คือแบบสวยโคตรสวยอะพูดง่าย คือที่นี่ถ้าเกิดว่าหน้าหนาวใช่ไหมถ้าเป็นหนาวจัดๆเลยช่วงปลายปีพฤศจิกาธันวาอะไรพวกนี้ที่นี่จะไม่มีคนนะครับฝรั่งเขาก็จะหนีไปเที่ยวที่อื่นกันหมดช่วงที่มีหิมะเยอะๆหิมะเยอะที่นี่จะเป็นสวรรค์ของนักเล่นสกีเลยนะครับเป็นจุดหมายอันดับต้นๆของพวกนักเล่นสกีกิจกรรมเยอะนะครับก็คือภูเขาทุกลูกเนี่ยจะมีกระเช้าแบบนี้ขึ้นไปบนภูเขาแล้วก็จะมีทางสกีให้เราสกีลงไปข้างล่างถ้าเกิดช่วงหน้าร้อนเนี่ยมันเป็นเป้าหมายของนักปั่นจักรยานนะครับคือมันจะมีเส้นทางของจักรยานเนี่ยให้เราปั่นจักรยานได้ทั่ว Dolomite เลยเป้าหมายอันดับต้นๆของสาย hiking นะครับสายเดินป่าสายขึ้นเขาก็ไม่แปลกใจครับว่าทำไม ที่นี่จึงเป็น เป้าหมายอันดับต้นๆของนักท่องเที่ยวก็ดูครับ ดูวิวทิวทัศน์นะฮะ ไม่รู้ว่าในกล้องนี้จะเห็นเหมือนที่ตาผมเห็นหรือเปล่าแต่ จากสายตาผมคือที่นี่มัน โคตรสวย ใช้คำว่าสวยไม่ได้ต้องใช้คำว่าโคตรสวยเลยนะฮะ อากาศดีเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปข้างบนนู้นกัน คือเราจะเดินอยู่บริเวณแถวๆนี้เดินไปนู่นนะฮะก็อยู่ประมาณสัก1 กิโลไปกลับก็อยู่ประมาณสัก2 กิโลประมาณนี้ฮะโอ้ สวยจนอยากจะหยุดเวลาเลย เทือกเขาทิวเขาที่สวยที่สุดในโลกนะครับ อยู่ทางตอนเหนือของอิตาลีแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของเทือกเขาแอลป์นะฮะ เดี๋ยวเราไปหาจุดถ่ายรูปตรงอื่นกันดีกว่า สวยสวยชิบหายเลย ไปครับ ไปดูตรงอื่นต่อเดี๋ยวเราจะไปถ่ายตรงจุดนู้นนะ ชื่อว่าเฟอร์เมดา เดินทางประมาณ10 นาทีครับ ขึ้นเขาไปตามเส้นทางนี้แล้วก็ไปอยู่จุดนู้นสวยจังเลยทำไมมันสวยอย่างนี้นะ ชิลมาก อากาศข้างบนค่อนข้างเย็นนะผมว่า หนาวอ่ะตอนนี้มือชา หนาวหูมากนะ คือมุมกล้องไหนมันก็สวยตรงเนี้ย ตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่เรา นั่งกระเช้าขึ้นมานะ เห็นไหม เราพักอยู่แถวนู้น แล้วก็นั่งกระเช้าจากตรงนี้ขึ้นมานี่หนึ่งต่อ แล้วขึ้นมานี่อีกหนึ่งต่อ ไปเดินมาเหนื่อย แล้วดอกพวกนี้ มันจะขึ้นเฉพาะฤดูร้อนนี่แหละ ฤดูอื่นจะไม่มีให้เห็นนะ ขึ้นเขา กับความสูงเยอะๆเดินเร็วมันเหนื่อย ต้องไปเรื่อยๆครับเขาบอกดอกไม้นี้ มันจะบานเต็มทุ่งช่วงประมาณปลายเดือนมิถุนายนนะฮะอันนี้เรามาช่วงกลางกรกฎาคมน่าจะร่วงลงไปบ้างแล้วเป็นไงพี่ <laughs> ไม่ต้องรีบครับเพราะว่ามันสูงด้วย มันสูงด้วยแล้วก็มันชันด้วยถ้าเรารีบแล้วมันจะเหนื่อย มันจะเหนื่อยกว่าปกติ ไปถ่ายข้างบนดีกว่า แล้วยอดเขา Seceda ของจริงก็คือลูกนี้นะลูกที่เราเดินมานี่แหละเขาเรียกว่า Seceda นะครับไฮไลท์ของมันคืออะไรครับ
ก็คือเขาไอ้แหลมๆนี่นะครับมันขึ้น
ลูก อ๋อเขาเดินไปได้ยันนู่นเลยนะ
ใช่เขาปีนขึ้นเทคเลย
Seceda ในกล้องมันอาจจะไกลนะ เพราะว่ากล้องมันเลนส์ค่อนข้างวาย แต่ เราอยู่ใกล้ๆนะ วิวข้างล่างก็ประมาณนี้ นี่คือยอด Seceda สวยสวยมากๆเลยครับ เอาจริงๆคือเราโชคดีนะเมื่อกี้ได้ถ่ายยอดของ Seceda ไปนะครับตอนที่ยังไม่มีเมฆเยอะขนาดนี้ตอนนี้เห็นไหม เมฆปกคลุมยอดเนี่ยมาเป็นชั่วโมงแล้วนะคือถ้าเกิดคนที่มาถ่ายทีหลังเนี่ย ไม่เห็นยอดเลยไม่เห็นยอดเลยครับ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางลงไปข้างล่างนะครับเพื่อกลับไปที่ ที่เราขึ้นกระเช้ามานะครับแล้วเดี๋ยวเราก็ จะไปทำกิจกรรมอื่นต่อไปนะครับไปโบสถ์แล้วก็เราจะไปซ่อมกิจกรรมที่เราตกค้างไว้เมื่อวานนั่นก็คือทะเลสาบนะครับ ออเทซ่าอะไรเนี่ยอะไร วันนี้เห็นอีกกรุ๊ปหนึ่งนะครับอีกกรุ๊ปหนึ่งที่เป็นคนไทยด้วยกันเขาบอกว่าเมื่อเช้าเขาไปมามันสวยมากๆแล้ววันนี้เราถ่ายรูปที่นี่เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะไปซ่อมที่นั่นกัน เก็บภาพบรรยากาศที่นี่อีกสักนิดนึงยังไม่อยากไปเลยมันสวย และนี่ก็คือ Dolomite ตอนที่เรามาเห็นไหมว่ามันจะไม่มีเมฆปกคลุมบนยอดตอนนี้เมฆเต็มเลย เรามาเก็บโปรแกรมซ่อมนะครับซ่อมของเมื่อวานนั่นก็คือทะเลสาบ Carezza นะครับก็คือเป็นทะเลที่มีฉากหลังสวยงามมากๆนั่นฉากหลังเขาจะเป็นต้นสนนะครับตั้งเป็นแนวต้นสนแล้วก็ เบื้องหลังนั่นก็จะเป็นเทือกเขาทิวเขาของ Dolomite นะครับเป็นฉากสวยงามมากๆแล้วก็ทะเลสาบเนี้ยน้ำจะเต็มช่วงฤดูร้อนนะครับของที่นี่เพราะว่าเกิดจากธารน้ำแข็งของ Dolomite เนี่ยละลายแล้วก็ไหลลงมารวมกันที่ทะเลสาบนี้ถ้าเกิดเรามาหน้าหนาวทะเลสาบนี้ก็จะเป็นน้ำแข็ง หมดเลยแล้วถ้าเกิดว่าเรามาช่วงที่น้ำแข็งยังไม่ได้ทันละลายเนี่ยทะเลสาบนี้ก็จะแห้งนะครับตอนนี้เราก็ถึงทะเลสาบแล้วมาดูพร้อมกันเลย สวยจริงๆสวยมากๆ เห็นไหม ทะเลสาบ Carezza สวยเหมือนกระจกเลยไหม ฉากหลังนี่ เมื่อวานเรามาฝนตกนะครับเรามองไม่เห็นฉากหลังด้านนี้ซึ่งมันไม่สวยเราก็เลยไม่ถ่ายรูปเราเก็บไว้ซ่อมวันหลังดีกว่าแต่ยังไงอันนี้คือโปรแกรมหลักๆเราก็เลือกที่นี่คือเราต้องมาให้ได้ครับที่นี่มันสวย เดี๋ยวเราไปเดินดูรอบๆแล้วก็ถ่ายตรงมุมอื่นดูบ้างนะครับแถวๆนู้นเป็นทางเดินสวยนะครับ ตอนนี้เราก็ปีนขึ้นมาข้างบนนะ เราว่ามุมนี้สวย ทะเลสาบ Carezza ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับหลักๆเขาก็ให้เรามาดูแค่นี้แหละฮะแล้วก็มีทางเดินรอบๆไปนะมีทางเดินไปรอบๆนี้เลยรอบๆทะเลสาบเดินทางมาสะดวกครับมันเป็นทางผ่านระหว่างทางขึ้นไป Dolomite อยู่แล้วนะฮะฟ้าเปิดฝนไม่ตกเท่านั้นเองมันก็สวยแล้วครับ เพราะเดิมๆมันก็สวยอยู่แล้วทะเลสาบนี้ เดี๋ยวเราไป เดินรอบๆแล้วก็ถ่ายรูปกันดีกว่าครับมีต้นสนอยู่ข้างหลังแล้วก็เป็นเทือกเขาของ Dolomite ฮะที่เป็นฉากหลังส่วนถ้าจะสวยกว่านี้น่าจะต้องรอตอนเย็นฮะถ้าเป็นตอนเย็นนะครับแสงที่มันกระทบอยู่บนยอดเนี้ยมันจะเป็นสีทองทองครับเหมือนตอนพระอาทิตย์จะตกมันก็จะสวยอีกแบบหนึ่งสำหรับทะเลสาบ Carezza ก็จบแค่นี้ครับเดี๋ยวดูกิจกรรมต่อไปครับที่ Dolomite สุดท้ายของวันนี้เราก็จะพาไปเที่ยวโบสถ์นะครับโบสถ์อะไรสักอย่างเนี่ยแหละต้องไปหาข้อมูลเพิ่มแล้วแต่ตอนนี้เรามาถึงแล้วเดี๋ยวเราเดินไปเที่ยวโบสถ์กันเพราะว่าเดินเป็นระยะทางประมาณ2กิโลนะครับเพื่อไปแล้วก็เดินกลับอีก2กิโลนะฮะก่อนที่จะไปนะตรงนี้บรรยากาศโคตรดีบอกเลยว่าตรงนี้นะเป็นบ้านที่เป็น อยู่บนเนินเขา ดูเนี่ย เห็นปะฝั่งนู้นอะ บรรยากาศโคตรดีเลย ดูถ้าเกิดตอนเช้าๆจะเป็นไงเนี่ย ตรงนี้บรรยากาศดีมาก นี่คนก็เดินกัน สบายๆครับตอนนี้เป็นเวลา 6:30 ครับ 6:30 นะดูพระอาทิตย์อยู่ตรงนู้น นี่คือพระอาทิตย์นะ เมฆบังอยู่ ไปข้ามถนนแล้วเดินไปโบสถ์กันดีกว่าต้องไปข้ามตามทางม้าลายนะไม่งั้นฝรั่งแม่งด่าเลยมันด่าเลยหาว่าเราไม่ข้ามตามทางม้าลายคือระหว่างทางที่ไปนะหมู่บ้านเนี่ยคือแบบโอ้โหบรรยากาศโคตรดีเป็นหมู่บ้านที่น่ารักมากนี่บรรยากาศโคตรดีนะเดินในหมู่บ้านนะ ดูนะ คือแบบ คนที่นี่ต้องแบบสุขภาพจิตดีแน่ๆเลย ตื่นมาเจอแบบนี้นะทุกวัน ของเขาจะมีช่วงหน้าร้อนแค่ประมาณ 3-4 เดือน นอกนั้นเขาก็จะเครียด <laughs> หิมะตกเอ้ยแต่ตอนนี้บรรยากาศดีเป็นหมู่บ้านที่น่ารักมาก ไป เราไป ดูโบสถ์กันดีกว่าต้องเดินขึ้นเขาไปด้วยนะ
แล้วเดี๋ยวเนี่ยเปิดฟลอร์นะนี่เปิดฟลอร์นะนี่คือฟลอร์เต้นรำนะ
ไปปะล่ะ ไปพี่ ไปเราไปโบสถ์ดีกว่า นี่คือในหมู่บ้านเขานะ ในหมู่บ้านมีน้ำตกมีลำธารไหลแบบนี้ โคตรดีอ่ะ ลุยต่อ ทุ่งดอกสีขาวเต็มเลย อากาศดีไหม ขับรถคนเร็ว ทุ่งดอกสีขาวนี่สวยจริง โอ้ยอยากจะวิ่งลงไปตรงกลางทุ่งยังเลยกลัวต้นไม้เขาตาย โอ้ อุ้ยดูนี่นะ ตรงข้างบนจะเป็นโบสถ์นะสามแยกถ้าเราเลี้ยวขวาขึ้นไปโบสถ์นะไปดูฉากหลังโบสถ์นะ โอ้ย ฉากหลังโบสถ์โคตรแจ่ม เป็นทิวเขา Dolomite อ่ะ เจ๋งไปเลย แสงแดดกำลังสวยเลยอ่ะ ตอนนี้นะ บรรยากาศของหมู่บ้านนี้ แล้วก็ ทุ่งหญ้า สวยๆ โคตรฟินเลยหมู่บ้านนี้ นี่ตอนทุ่มหนึ่งนะเนี่ย ดีดีดี ไปครับเดินไป โบสถ์กันดีกว่า ตอนนี้เราก็เดินขึ้นมา จนถึงโบสถ์แล้วนะครับข้างบน ก็ยังดูอยู่ว่าให้ขึ้นมาทำไมอาจจะเป็นเพราะว่าตรงนี้มีวิวสวย ดูวิวตรงนี้นะ มานั่งอะไรกันตรงนี้ วิวโคตรดีตรงนี้ โอ้ รอบโบสถ์ก็ไม่มีอะไรครับ เป็น มีสุสาน แต่ที่ หลักๆเลยน่าจะเป็นวิวโอ้ดูวิวนะเดี๋ยวขอซูมให้ดูอีกทีนึงทิวเขา Dolomite จากตรงนี้มันสวยงามขนาดไหน โอเคครับเดี๋ยวลงไปข้างล่างไปเที่ยวที่อื่นต่อดีกว่าเราขึ้นไปที่โบสถ์มาแล้วใช่ไหมแล้วเราก็รู้ที่หลังว่าไฮไลท์ของมันจริงๆนะไม่ได้อยู่ที่โบสถ์แต่อยู่ที่ภูเขาอีกลูกหนึ่งซึ่งอยู่อีกฝั่งหนึ่ง <laughs> โอ้ สุดท้ายต้องลงมาแล้วขึ้นภูเขาอีกลูกหนึ่งเพื่อที่จะถ่ายวิวนี้วิวโบสถ์กับเทือกเขา Dolomite จุดนี้ เห็นไหมครับ เพื่อที่มารอแสงตอนเย็นถ่าย โอเคครับ เรา ไปหาจุดสวยๆถ่ายรูปกันดีกว่า แต่ตอนนี้ เหนื่อย ลงมาจากนู่นแล้วต้องมาขึ้นมานี่อีก โอ้สวยสวยครับ โอเค จุดนี้แหละครับไฮไลท์ที่เราถ่ายรูปกันตรงนี้นะครับถ่ายติดตัวโบสถ์แล้วก็เทือกเขา Dolomite ด้วยนะครับแต่ก็ต้องรอเวลาครับต้องรอเวลาเพราะว่า รอให้พระอาทิตย์ตกกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเกือบ2 ทุ่มนะครับอีก15 นาที2 ทุ่มนะครับแต่ดูพระอาทิตย์แล้วน่าจะครึ่งชั่วโมงต้องมีอ่ะผมว่านะวันนี้ปกติถ้าเกิดคนที่มาที่นี่นะเขาก็จะรอให้แสงพระอาทิตย์เนี่ยกระทบกับยอดเขาตัวนี้นะครับแล้วมันจะกลายเป็นสีทองนะครับพระอาทิตย์ใกล้ตกมันจะเป็นสีทองส่วนตอนนี้เราก็รอกันไปก่อนครับตากล้องเนี่ยเคยมาที่นี่หลายครั้งนะครับเขาบอกว่าเขาเคยเจอแสงสีทองที่กระทบยอดเขา Dolomite เนี่ยแค่2ครั้งเท่านั้นเองเขามาหลายครั้งเลยเขาเจอแค่2ครั้งเพราะว่าปกติแล้วที่เนี่ยอากาศมันจะดีบ้างสลับอึมครึมบ้างเขาว่าส่วนใหญ่ที่เขามาเนี่ยอากาศมันจะครึมๆนะครับเขาก็เลยได้แค่เดินมาบนนี้แต่ไม่ได้ถ่ายภูเขาสีทองเพราะว่าอากาศมันครึมปรากฏการณ์เทือกเขา Dolomite สีทองนี้น่าจะได้เจอแน่นอน3 ทุ่มแล้วไอ้เทือกเขา Dolomite ที่เราเห็นนั้นก็กลายเป็นสีทองเลยนะเป็นสีทองตอน3 ทุ่ม แสงกระทบจากพระอาทิตย์ตอนเย็น ความสามารถของโทรศัพท์ถือกล้องทำให้เราสามารถถ่ายออกมาเป็นสีทองได้ ในกล้องผมดูไม่รู้ว่ามันจะเป็นสีทองหรือเปล่านะแต่เวลาเราถ่ายมือถือเนี่ยมันออกเป็นสีทองทองครับเพราะว่าความเงาของหินมันกระทบกับแสงตอนเย็นด้วยทิวเขา Dolomite ตอนนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวเรากลับที่พักกันดีกว่าเพราะตอนนี้3 ทุ่มแล้วทุกคนก็เริ่มหิวกันแล้วครับ ไป บ๊ายบาย